สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ก็มาพบกับช่างทำมีด Art Knife นะครับวันนี้ทางร้านมีมีดพกเดินป่าขนาดเล็กนะครับมาเปิดขายครับลูกค้าใบยาว 4.6 นิ้วแล้วก็ใบยาว 5.2 นิ้วนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะครับเหลือเพียงเล่มละ 1,500 บาทฟรีค่าจัดส่งครับเล่มแรกนะครับวัสดุเป็นเหล็ก SK5 ครับใบยาว 4.6 นิ้วหนา 5 มิลนะครับตัวนี้เหล็ก SK5 ด้ามทำจากไม้พยุงครับลายสวยมากยึดด้วยหมุดทองเหลือง 2 จุดครับแล้วก็มีท่อทองเหลืองเพื่อร้อยเชือกอีก 1 จุดครับเล่มที่2นะครับตัวนี้ใบยาว 5.2 นิ้วครับสันหนา 5 มิลเหล็ก SK5 นะครับด้ามทำจากไม้พยุงเหมือนกันครับยึดด้วยหมุดทองเหลือง 2 จุดท่อทองเหลือง 1 จุดเปิดคม 100% ครับงานทางร้านรับประกันตลอดการใช้งานครับลูกค้าตัวนี้มาพร้อมซองสีเคปล่านะครับเล่มที่3ครับเล่มนี้วัสดุเป็นเหล็ก SK5 ครับใบยาว 5.2 นิ้วหนา 5 มิลนะครับด้ามทำจากไม้พยุงโทนส้มครับยึดด้วยหมุดทองเหลือง 2 จุดท่อทองเหลือง 1 จุดมาพร้อมกับซองไคเด็กสีดำครับลูกค้างานทางร้านรับประกันตลอดการใช้งานครับมีปัญหาสามารถส่งมาเคลมฟรีได้ตลอดท่านใดสนใจติดต่อ 0643148832 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line เลยนะครับราคาชุดละ 1,500 บาทมาพร้อมซองไคเด็กครับฟรีค่าจัดส่ง